กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับเกม Black Desert Online Server เกาหลีนั่นเองนะฮะ วันนี้นะครับผมก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือการ หาค่า Energy ใช้นั่นเองนะฮะสำหรับ คนที่ต้องการใช้ค่า Energy เยอะๆนะครับ แล้วก็ ใช้หมดไปแล้วนะฮะกับการทำกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอาไปดูดยางนะครับผมหรือว่าเอาไป อัพเลเวล node นะครับผมซึ่งก็ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีค่า Energy นะฮะรวมถึง ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะฮะไม่มีเวลาที่จะเอาตัวละครไปนอนพักนะครับผมเพื่อฟื้นค่า Energy นะฮะวันนี้เราก็มีทริคดีๆมาแนะนำกันนะครับผมนั่นก็คือ เควสรายวันนะครับผมสำหรับการ รับค่า Energy ฟรี สองร้อย แต้มนะครับผม ได้ สองร้อย แต้มฟรีๆเลยนะครับต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นก็ สำหรับคนที่มีค่า Energy สองร้อย ขึ้นไปนะฮะวันหนึ่งคุณก็จะมี Energy สำหรับใช้ ในการทำกิจกรรมต่างๆนะฮะถึง สี่ร้อย แต้ม โดยประมาณนะครับผมก็ มาดูกันดีกว่านะครับว่าเควสรายวันอันนี้จะ ยากง่ายแค่ไหนนะฮะแต่ผมว่าก็ก็ไม่ยากอะไรนะครับถ้าทำไม่ซีเรียสนะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ก็เป็นเควสที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยลองทำนะครับผมนั่นก็คือการ เข้าร่วม Red Battlefield นั่นเองฮะ ก็ ง่ายๆนะครับก็เป็นสนามประลองนะฮะเป็นสนามประลองรายวันนั่นเองซึ่งก็ เป็นการ พี วี พี กันระหว่าง Player นั่นเองนะก็ Player สู้กันนะครับยี่สิบนาทีในสนามประลองแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เควสนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมี Channel ให้เลือกนะครับว่าเราจะเข้าไปที่ Channel ไหนนะครับซึ่งไอ้ตรง waiting ตรงนี้ก็คือยังยังไม่มีการ เริ่มนะครับถ้าเขาถ้าเราเข้าไปก็จะเป็นการ ไปรอนั่นเองฮะแต่ว่า ถ้าตรงที่เป็น in progress ตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะเข้าร่วมได้เลยนะครับผม ก็เลือกเป็นตัว in progress ตัวนี้ได้เลยนะฮะ โอเคเราก็เข้ามาที่ Red Battlefield เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นโฉมหน้าของ สนามประลองนะครับผมซึ่งเราจะต้องมารับเควสกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะฮะ เป็น เอ็น พี ซี ประจำ สนามประลองนั่นเองนะฮะ รับเควสไปนะครับ รางวัลนะครับนอกจาก ค่า Energy นะครับจะมีค่า Con อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะฮะสามร้อยแต้มนะครับ แล้วก็ Re Energy ให้เราสองร้อยแต้มนะครับแล้วก็ Red Seal นะฮะ ซึ่งเควสที่เราจะต้องทำนะครับจะเป็นการเก็บ Red Seal สี่อันนะครับผมซึ่ง การที่จะได้ Red Seal มาก็คือเราจะต้องลงไปสู้นะครับในสนามประลองแล้วก็ หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งรอบเราถ้าเราชนะเราจะได้มาหก หกซีลหกอันนะครับผมซึ่งถ้าแพ้จะได้มาแค่สอง นะเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากจบเร็วๆก็ต้องชนะภายในรอบเดียวนะครับผมเดี๋ยวไปดูว่าจะชนะรอบเดียวหรือเปล่าเนี่ย ลุยเลยครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะฮะแพ้สองตาก็ได้แล้วนะครับ เชียร์แมงแหลกจังวะ โอ้ยเชี่ย โอ้แหลกมากเลยนะครับ <laughs> ได้ได้ เอ่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจบการประลองนะครับได้ซีลครบเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ โอเคก็กลับมาแล้วนะครับผมก็ เมื่อกี้นะฮะเล่นไปสองตานะฮะเล่นได้แค่สองตามันต้องออกไปธุระพอดีนะครับกลับมาก็มืดเลยนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับก็มาส่งเควสกันดีกว่านะครับ เมื่อกี้นะฮะ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับผมเล่นไปสองตาแพ้เนี่ยได้มาได้ซีลมาสองอันนะครับส่วนชนะได้มาห้าอันนะครับผมซึ่งเควสต้องการ ต้องการซีลสี่อันนะครับเพราะฉะนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือ อ่าให้คิดไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าเล่นแล้วจะเล่นแค่ตาเดียวเนี่ยต้องชนะนะครับผมถ้าแพ้ก็จะต้องเล่นอีก สองถึงสาม ตานะครับผมเพื่อที่จะ ได้ซีลครบนั่นเองนะครับ โอเคฮะส่งเควสกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปึ้ม Energy นะครับกลับมาเต็มเปี่ยมนะครับพร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อยนะฮะ สำหรับทริคดีๆนี้นะฮะก็ผมก็ไม่ได้เป็นคนค้นพบเองนะฮะ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณคอนเทนต์ดีๆนะฮะจากคุณเชนวันที่เว็บไซต์ Reddit นั่นเองนะครับผมก็เป็นประโยชน์มากเลยนะฮะสำหรับ คนที่ยังไม่ทราบนะครับผมกับการหาค่า Energy ใช้นะครับซึ่ง หมดเร็วมากๆนะครับเวลาเอาไปใช้ทำกิจกรรมต่างๆนะฮะ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับเหมือนกับตัวผมเองนะฮะ <laughs> ซึ่งก็ เข้ามาเพื่อที่ใช้ค่า Energy ไปกับการดูดยางเป็นส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็ พอหมดเนี่ยก็ทำเควสนี้นะฮะเป็นเควสรายวันเพื่อที่จะ มีค่า Energy ใช้อีกสองร้อยแต้มเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์จริงๆนะฮะ สุดท้ายนี้นะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันเสมอมานะครับแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายฮะ